คุ้มครับกับ คุ้มมากนะครับ600 บาทนะ TFR นี่ติด2ตัวครับก็ได้ผลคุ้มเกินคุ้มนะครับ1 เดือนก็ประหยัดน้ำมันคืนทุนแน่นอนยิ่งใช้มากก็ยิ่งประหยัดมากครับอันนี้ก็ แปลว่าไม่อันนี้ไม่ผิดหวังนะ
เหยียบ ไม่ได้ไรเพราะเหยียบเนี่ยจะเหยียบถึงร้อยเหยียบถึงร้อยมัน ไม่ต้องเหยียบแรงขนาด
ก็ใช่ครับอันนี้คือรอบมันจะต่ำลงมาเมื่อกี้พอผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วรอบมันต่ำลงมาเลยฮะ นะ 100เนี่ยยังไม่ได้ออกแรงเลย
ทำ
เนี่ยผมบอกว่าถ้ารอบสองรอบสอง เลขสองมัน80นะฮะอันนี้ยังสองครึ่งเล่นขึ้นมา100แล้ว
ทำอัตราเร่ง100แป๊บเดียว
เห็นไหม ไม่อืดไม่อืดเหมือนก่อนใช่ไหมฮะ
เบาเบาเบา ไม่ที่
โอเคโอเคครับมาไรเดี๋ยวไมตี้ว่างๆก็
ผมจะไปให้ ครับครับครับเดี๋ยวจะไปให้ดูที่ร้านที่บ้านนะครับ
ไว้ให้ผมดูหน่อยนะครับ โอเคครับผมได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวไม่ใช่